สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง
ปาดโธ่ เข้าครัว แม่มินนี่เข้าครัวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
มาพี่น้อง เข้าครัวกินกระแต
มา เสนอเมนูพี่น้อง
กระแตแฮ
บักกะแตแฮพี่น้อง
คุ้ยตำเมี่ยง
แก่หรืออ่อนนั่นเนี่ย
อ่อนแก่มีหมด
มีหลากหลายไซส์บ่ แม่น้องมินนี่เพิ่นสิตำเมี่ยงหัวเซียงไคพี่น้อง ใส่มะขามสุกบ่
ขามดิบ ขามสุกบ่มี
ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ววะ โอ้ ครบเครื่องแล้วเพิ่นว่า แซ่บมุดจอแน่นอนพี่น้อง เสียดายตอนเพิ่นปรุงบ่ได้เบิ่ง ขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งตอนกินเอาเนาะพี่น้องเนาะ บักถั่วแฮคุ้ยนี่ โอ้ย สุดยอดเลยแหละ เอาดำดำดำ
ซื้อถาดใหม่
ได้ถาดใหม่
ใบละ 10 บาท
ฉลองถาดใหม่พี่น้อง กินตำเมี่ยง โอ้ เท่เลยได้พี่น้อง โอ้ พี่น้องหลายคนหลายคนก็อาจสิเคยกินเนาะ เมี่ยง
ของหวานเติมไปด้วย
แต่มีแต่อาหาร ทั้งอาหารส้ม อาหารหวาน มีทั้งของหวานของส้มพี่น้องเอ้ย เมนูนี้บ่มีของคาวพี่น้อง ตำเมี่ยงหัวเซียงไค กินกับบักแตแฮ แซ่บมุดจอพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เบิดสู่คู่สู่คน มากินตำเมี่ยงหัวเซียงไคนำกันพี่น้อง บักถั่วแฮคุ้ย กรุบกรุบกรอบกรอบแน่นอน แซ่บมุดจอพี่น้อง
ซีมเบิ่งหมากอันนี้ก่อน
มันแขวว่องบ่อยากมี
มาหิมา
มาพี่ มา มา มา
เปิดแล้วกล้องนะ
เปิดแล้วบ่
สวัสดีพี่น้อง กินตำเมี่ยงนำกันเด้อ
ตำเมี่ยง
พี่น้องเอ้ย
หิมา หิมา
ขึ้น ขึ้น
มากิน
มา มา
โอ้ เป็นตาอยากแท้ จะแขวดีๆเด้เนาะ
เออ ก็ได้
ยำควบ ยำควบเด้
แซ่บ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 เด้อครับเด้อ แซ่บเด้อ
อย่าเด้อชู ลี มา มา กินบักฮุ่งเนี่ยมันอ่อนแขวนี่ล่ะ
เอาครับ
บ่แขวบ่ได้
แขว
พอแล้วได้
เอาบ่กินติตำเมี่ยง กินอีกได้ไหม
ยังกะลม ยังกะลมบ่วะ
บ่อยากกินหลาย
เด้อพี่น้องมาเด้อ
แม่พูดดีเนาะ
แซ่บแซ่บ
ลงมาเด้อแม่มิน
แม่กินตำเมียงได้ไหม ตำเมียง
ก็เคยเฮ็ดยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วกันผ้า
แล้วกันข้าว
ผัดกะเพราให้คอยนะ
พลอย
โอ้ยอันนี้ก็หินบ่โอ้ยว่ะ เนี่ยอัน
มันกระร่น
กินยังก็ลำบากลำบนน้ำแถวนี้
ซื้อก็ยังบ่มีเงินมีคำอยู่ ลูกดอนมาทอน
กินข้าวก็บ่อิ่ม
มันสิเบิดแล้วนี่
มาเด้อลุงมาเด้อ
เอาโมลี่ให้ถามว่ากินบ่
เออของบ่มามานะแม่มานะแม่
บ่มากิน
ก็บ่มาก
เอากินกิน
สร้างเขาบอันนั้นเขาได้
เขาบ่มากเถอะนะเพิ่น
เด้อพี่น้องมาเด้อ
พี่โชคแซ่บแซ่บ
ตำเมียงเบิ้งอันนี้เฮาสิเอาลงซะ
เดี๋ยวนี้น้ำนุ่มนะกินยังก็คือแซ่บแท้
จะอ่อนเนี่ยช่วงตอนจะอ่อนบักแต่แห้งอยู่ใส่ที่นี่ อยู่ใส่เก็บมาแตะบ้าน
จากนั้นเขาเก็บมาแต่บ้านนะจ๊ะ
แห่มันต้องไม่แห่ของแท้ทำได้เนี่ย
ไปบ้านในมัน
อย่างหงนี้
ส่วนแต่มันเป็นมันไม่มีผู้กินนกโพนอยู่
มาสบู่อ่ะ
เมี่ยงนี่
จะมือก็กกองของข่อย
ว้าย
เสียดายมันจะแก่เนาะ แก่ก็มีตัวอ่อนก็มีเลือกกิน
ปีนี้เลยบ่เฮ็ด
บ่ได้กินง่ายๆเด้อเมียงเนี่ยเด้อ
บ่เฮ็ดให้มันอันนั้น
<laughs>
เออ
กินแล้วบริยางง่ายคือว่าแล้ว กูนั่น
เฮ้ยกินเท่านั้นเนาะพี่
กูนั่นเฮิงอันคือว่าแล้วกูนั่น
อืม
กูจะคลั่มแน่
ประกาศให้ชวนกูเด้ด่าเลยไปเก็บมากิน
ก็เมียงก็ได้ป่ะ
ชวน
บอกกับผักกาดกินนี่แหละ
ประกาศน้อย
อืม
คนเคี้ยวท้องอย่างเป้าก็ได้ท้องน้อยจ้ะนะ
กาดคือนี้
ได้ใส่
นี่
นี่บ่
เออ มา
มาได้เรื่องบ่
แล้วมากินกับลาบกว่ามื้ออื่น
ทีนี้เอาในมาห้องเมื่อวานเนี่ย
กาดมาคือ
อืม
ลาบเป็ดลาบไก่แล้วเหรอเขา
น้ำห้อง
อื่นบ่
อีนี่เขาอีนี่
จักมันขวเขาขวเขาข้างยังมันขวเบิดระบอกมันเละเรียบร้อยไปแล้วบ่
ถามมันเหรอมาแวะหมดเลย
ว่ะ เอ็งยังว่ามืออื่นมาฮื้อมืออื่น
กับมื้ออื่นนี่แหละเนาะมื้อนี้
ได้ไหม
13น่ะ
มือที่สาม
นี่นะบอก
มื้อนี้มันลงแล้วว่ะแล้ว ร้านข้าว
มือนี้ลงผูกแขนอีพด
เบิ่งเหีย
เอาก็บ่ต้องพื้น
ร้านเราเหรอ
อีติตู้ผู้หมู่อีคูนน่ะอีแม่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาไป
โอ้
มาเด้อ
ต้องพื้น
ยบอกว่าไม่ตี
ลุงมาเด้อ
เอาลูกตะแปะ
เอาไปต้องพื้นยังวะ
ลูกบักแปะ
เอา แปะปักเลือเฮานี่
แปะบักเลอะนี่
แปะมันก็มี
เปบู
ไปเติม
ลูกชายอ่ะบ่
เฮานี่แหละ
มีอย่างเนี้ย
เปแพงตานี่นะแม่
เออ อืม เออ มันหุ่งก็คืออันแข็งอันอ่อนบ่
มันตัวมันเละตัวมันบ่เละ
ฟัง
เมียงแต่แห้มัก
เอาแล้วนึ่งข่อย
มามาเท่ามา
แต่แห้ไปแต่แซ่บแต่
มาแป๊บ
มันใช้มาแปะเบิดแล้ว
แม่มาแป๊บเนี่ย
บ่ได้ออกหน้าเลือก
ของกันมันที่บ่ได้กินเลย
เป็นอะไร
บัดนั่นบัดนี่เอาแล้วมันไปนี่แหละ
ถึงมาเยอะ
ปลามันเหี่ยว
คู่มือคู่เว้นปลามันเหี่ยวอยู่หันแล้ว
แกงใส่อันกบใส่เขียดก็บ่แกง
ว่าสิแกงมันบ่มีตู้แกงเนาะ
มันก็ลวกกินกับป่นกับแจ่วแหละ
ยำขาดบ่เด้มีแต่มักแต่แห่แก่
โอ้ขาขาดไปแล้ว
หาผู้กินก็บ่มี
มื้อน่ะเอามาเนาะไอ้เงี้ย
เอามาพี่โลดมาสู้
ขาขา
หัวคน
พี่โลด
เลือก
ป้าเถอะคือมาเต่ากระดอแท้
เลือกมาอ่อนก็มีไหม โอ้
ก็บ่ได้ใส่ตู้ใส่ที่ไว้ให้คุ้ม
ปลาโตแก้พง
อืม
ว่าจะเดี๋ยว
แล้วกินอันบิ้งมะฮุ่งบิ้งหนึ่ง เอาอันนี้มะฮุ่งมาไว้ก่อน
ตำเมี่ยงตำเมี่ยง
มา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 
มากิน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 
พี่น้องเอ้ย
คัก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 
กินแล้วแล้ว
ตำเมี่ยงพี่น้องเอ้ย
ยังบ้านเฮา
ซอยกันยิบ
เมียงบ้านนอก
กินแล้วมีแห้ง
เมียงอยู่ให้เมืองนั้น
แม่น้องมิ้นนี่เป็นคนตำให้ซื้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันบ่
ยังบ่ลงมาอยู่มาเด้อไม่ไรจะเพิ่นยังเฮ็ดอิหยัง
มาเด้อมาเด้อ
กินถ่าทั้งเนี่ย
มาเดี๋ยวเฮ้ยตั้งที่กินเบิดอะไร
หากิน
ว่าไปแล้วเฮ้ย
แซ่บบ่
เอาว่าเรื่องกินแล้วมันเรื่องเสมอแก้วหยาบ
เป็นทั้งไม้ได้นี่นะเป็นทั้งยา
แพ็คถั่วแห้นะพี่
น้ำมัน
แป๊บกันเนาะแป๊บกว่า
ของเขา
กินความบ่ได้
เขาพ่อบอกว่านั่นหมากอ่อน
ไม้ลม
หมากแดงๆนะ
บ่ได้ขึ้นไปเอาเอาไว้
แก่
บ่แดงบ่ได้อ่อน
เอานี่อ่อน
แดงแก่เบิดแล้วก็เบิดเนาะบ่จะเป็นช่วงเนาะ
มันบ่เป็นไรซ้
อันนี้มันเป็นลายซ้ำไหนหมักถั่วขาว
ำขาวนี่แม่นแต่บ่
ขาวลายซ้ำไหน
กระมองสว่างกับลายซ้ำนะ
ครับน้องครับ
คนคำหนึ่ง
ต่ำเฮ็ด
สองสามคำขอ
อิ่มแต่เด้อแม่มี
กินน้อยเท่าหนูอิ่มบ่
ยักษ์ยอด
ไปแต่น้อยสองคนกินเบิด
อันนี้อ่ะ
แม่นบ่ลุง
เดียว
เอาต่ำมันบ่แดงเนาะลุงเทื่อละโคกเทื่อละโคกบ่ได้พอกันกินเลย
แซ่บเนาะ
เจ้ายิบเขายิบเจ้ายิบ
มันฮ้อนแล้ว
หมด
แซ่บอีหยังก็ได้เนาะ
กับอันซุปบ่แดงใช่อันนั้นมา
ทูบ
กินแล้วกะ
สดกิน
ซ้ำสิแซ่บ
อีหยังอันนี้
เจ็บหยังลงมาจากแดด
หลายคน
ตากแดดตากหยังเฮาก็ออกหลายคน
ให้เจ้ามากิน
เจ้าให้เจ้า
เออ
ปลาอ้อย
แซ่บเนาะ
อีหยัง
คือสิบ่ได้ไปแล้วเป็น
ซุปเม็ด
เออซุปเม็ด
ไปแล้ว
คือฟ้าวแล้วเป็นนี่นะ ข้าวแล้ว
คือสิบ่ได้ไปดอก
โควิดเนาะ
ขอบใจหลายๆกินแต่น้ำลูกน้ำลาย
แหละโควิด
ยับเยิน
มันบ่กินน้ำลูกน้ำหลานไผสิไปหามาให้กิน
นั่นแหละ
มุ้ยไปหามากินกิน
อย่างนั้นคนนึงไปให้
ไปนาคือคักนะ
ชอบ
อุดรแล้วเดี๋ยวนี้
กินน้ำลูกน้ำหลานสิไปกินอยู่ไส
อุดรแล้ว
ตัวเองบ่ได้ไปหา
ฮอดก็จะ
กินน้ำโม่หมดแหละ
มันบ่คืบหน้าเด้อฮอดแต่เก้าฟ้าเก้าบ่ข้าวมันบ่คืบหน้า
ยับมาเอาแม่อีมินน่ะ
ยับ
เอาแล้วมันบ่คืบหน้า
ยาเนี่ย
อีเมียแขวบ่มี
มีคน
กูดะโอ๊ตกูนะ
จะไม่ได้
บ่คือหมู่
ได้เด้เนาะทางลาวเขา
นั่นแหละว่ามีมินนุ่งเห็นงามมันเขาเฮ็ดลาย
มีหยังเด่น
เสือนี่
เสือเขาเฮ็ด
แซวงาม
ทักลาย
นุ่งเด้วะ
นุ่งชื่อเอา
อันนี้นะมันจะมึงเนาะนะ
ไทย
เดี๋ยวแต่ละชิ้นฝากมาให้
ฝากมาให้
เสียผักนี่
แซวกระทัก
ใช้คำ
กาแฟเฮานี่แหละแม่หา
แม่เฮานี่แล้ว
เขาเฮ็ดลายเฮ็ดหยังแซว
เคอรี่
ก็ได้ขาย
กูเพื่อนคือให้ดับตึ๊บมันเคยดำเนาะ
คือไหม
กูจะได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แบบนั้นมันบ่ได้มีแล้วลุงแบบนี้นะ
อ้อม
มีแล้วอันเชือหมุดเชือมีดเขาเฮ็ดตักเอามา
ไปอะพี่เด้อน้ำเด้อ
บ่ได้มีนะ
น้ำน้ำน้ำนะพี่
ต้นไม้ก็จะเอา
กินน้ำกันเนี่ย
แพงก็เอา3-400งาม
เฮ็ดร้อยนี่ที่ดำน่ะพันไป
ที่ดำ
ก็ได้ขายดี ไปมาแพงกว่าทั้งเฮาเนาะ
เสืออะไรเนาะ
แพงแล้วเสือเขาทัก
เสือทักแพงทักหมู
เขาจะทักเอง
เจ้าอันทักเองแก้วเองเฮ็ดเองแพง
แซวมือ
แซวมือแต้มหูไม้แล้วเขาก็ทักไปตามหูมันนั่นแหละ
ตามหกเนาะ
ถอยแล้วเฮา
ไวๆฮะ
หมดยังใส่เอาส่วนยังใส่
ตำมือใส่สมโมแดงน้ำหัวเซ็ตแล้วอะไรก็อยู่คุณ
อันนี้มันบ่บวบบ่นุ่มจับเพิ่นตัก
หมดแดงกันนะ
ลวกลวกเอาออกดูนะแม่น
มันจากแรงไหมอ่ะ
มันเป็นใบ
หยิบหยะแม่ดอนเด้อ
จงไว้อย่าดอนใส่ตู้เย็นเลยเรา
เออจังเลย
คือแรงแล้วก็มาหอดแล้ว
รอเรามาเบอร์แรกเนี่ยปู่
แล้วขึ้นรถแล้วแม่นบ่ลุง
ขึ้นเขาสิขึ้นแต่บ่ขึ้นตัว
เศร้าเดี๋ยวมันจะ
เขาขึ้นไปเช้า
คืนแต่เด้อ
ช่อง
คืนแต่เด้อค่ำจังนะเขาฮอด
แซ่บพี่น้อง
8 โมง
สวยแล้วก็
มันจะเขาใกล้
มันหลายพี่น้องเอ้ยเลยบ่เบิดนี่เมียงหลายกว่าคนแซ่บคือเก่าพี่น้องบ่ได้ทิ่มนะ
ว่ามันแต่เช้าโพด
เอาไว้
ขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆพี่น้องที่ติดตาม
แต่เช้าแล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี